อยู่ดีๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สองคนแล้วก็ตัวของพี่ที่เป็น safety ที่อยู่ในห้องนั้นนะวิ่งออกมาแกบอกว่าแบบตอนที่เจ้าหน้าที่ยกศพขึ้นมาเนี่ย
อืม อา
ศพอะ หนักแล้วทะลุผ้าลงมา พระก็กำลังสวดเลยครับอยู่ดีปุ๊บแกลุกขึ้นลุกขึ้นแบบที่แบบเก้าอี้กระเด็นอะแล้วแกวิ่งไปด้านหลังครัว
เออ ค่ะ
แกบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยแกเห็นพี่หนึ่งอะมายืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุและในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งคืนนะครับที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุกเรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ยินได้ฟังนั้นคุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่าครับ และในค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราต้อนรับน้องภาคินครับสวัสดีครับภาคิน
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีสุดหล่อภาคินอ่าวันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วโดยปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้คุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีที่มานั่งเห็นหน้ากันแบบนี้สักเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ภาคินจะมาเล่าให้ได้ฟังกันวันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาโหดมากแค้นสั่งตาย
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงเชิญนะภาคิน
คือเรื่องนี้นะมันย้อนไป ประมาณสักตอนที่ผมทำงานใหม่ๆตอนนั้นนะผมเป็นวิศวกรสนามนะครับเป็นวิศวกรจบใหม่เลยนะครับไปสร้าง โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วกัน
ครับ
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราคือเราเข้าไปเราก็จะได้เห็นแรงงานกลุ่มต่างๆนะครับว่าเออเขาทำงานกันอย่างนี้เห็นการสนทนาบางอย่างซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกจะแบบฟังแล้วสบายหูสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
โดยทุกเช้านะครับกิจกรรมของ การก่อสร้างเนี่ยเขาบางที่จะเรียกว่า morning talk บางที่จะเรียกว่า
ครับ
safety talk
อืม
โดยผมจะบอกพี่แจ็คว่าคือตอนเช้าเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมเหมือนการจ่ายงานจะเรียกคนงานมารวมนะครับก็จะมีโฟร์แมนมีวิศวกรมี safety
อืม อืม
เขาจะมาจ่ายงานกันนะครับแล้วทางโฟร์แมนก็จะจ่ายงานคนงานไปว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างต้องปีนนั่งร้านที่สูง
เออ
อ่าต้องลงไปมุดอยู่ในรูนี้ต้องไปขุดดิน ทำกิจกรรมต่างๆไปแล้วก็จะมี safety มาคอยชี้แนะว่าโอเคกิจกรรมนี้มีความเสี่ยงอย่างนี้นะคุณต้องใส่เครื่องป้องกันตัวเองไป
อืม
จะทำอย่างนี้ทุกๆเช้านะครับ ซึ่งมันเริ่มเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า จะมีโฟร์แมนของผมคนหนึ่งชื่อพี่อำนาจ
ครับ
กิจกรรมเนี้ยอ่ามันจะมีการจ่ายงานกันแล้วก็จะมีการตอบโต้สื่อสารระหว่างคนงานกัน
อืม
ซึ่งคนงานส่วนใหญ่เขาก็จะเงียบๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมีคนงานบางคนเนาะก็จะเถียงคอเป็นเอ็นเลยว่าทำไม่ได้บ้างไม่อยากทำบ้างนะครับ
ครับ อืม มันอันตรายเกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
เออๆ ๆ
โดยพี่อำนาจเนี่ยนะครับแกจะเป็นตอนนั้นเนี่ยผมจ่ายงานแกไปคือแกจะดูเกี่ยวกับตกแต่งกรอบนอกของอาคารซึ่งจะเป็นงานที่สูงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแกก็จ่ายงานมาปุ๊บก็จะมีคนงานคนหนึ่งชื่อว่าพี่หนึ่งซึ่งพี่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบสไตล์การทำงานของพี่อำนาจเพราะว่าเป็นคนที่พูดคำด่าคำอ่ะ
อืม
ฟังแล้วมันก็ไม่มีใครอยากทำครับสักพักนึงก็จะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแกก็เลยจะมีการเถียงโต้เถียงหน่อยเช่นแบบให้ขึ้นไปทำงานที่สูงไม่เอาอะร้อนพี่อำนาจด้วยความที่เป็นหัวหน้างานเนาะก็ไล่กลับเลย
อืมๆ ถ้าไม่อยากทำก็กลับไป
ใช่ครับไม่ให้ค่าแรงเลยวันนี้ไม่ต้องลงงานก็เลยเรียกว่าแบบมันก็มีคู่เนี้ยเขาก็เถียงกันมาตลอดนะครับก็จะมีพอมี
เออ อืม
safety อ่า safety พี่ safety เขาคอยจะไปห้ามไปปรามพอบางทีก็จะแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยขึ้นที่สูงนะใส่ safety belt นะอ่าแกก็เหมือนคนงานนะเนาะครับก็ขึ้นไปอะไรที่มันไม่สะดวกไม้สะดวกตรงมันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่
ครับ
นะครับพอผมคุม site เนี้ยผ่านๆไปเนี่ยปรากฏว่ามันมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยตอนนั้นนะผมโดนควบคุมงานสอง site คือเช้าเราเข้าอีกที่หนึ่งแล้วก็ประมาณสายมาเข้าที่นี้เราก็โอเคเข้ามาปุ๊บเขาก็มีการจ่ายงานทำงานปกติแล้วก็จะมีอ่านั่งร้านที่สูงเก็บคนทำงานเก็บไปเพราะตอนนั้นงานได้ประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ลงไปที่สำนักงานของเราชั้นใต้ดินผมนั่งไปได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละครับพี่มีคนงานแจ้งมาเนี่ยข้างบนเนี่ยมีคนตกนั่งร้าน
อ๋ออืม
อ่าผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปก็ไปกับพี่ที่เป็น safety ปรากฏว่าเป็นเป็นพี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
คนงานที่ชอบเถียงเนี่ยนะครับแกนอนกากเลือดอยู่
อืม
อ่าก็แบบคนก็มุงกันเยอะนะครับเราก็โอเคผมก็เลยแบบแบ่งกับ safety ทาง safety เขาเข้าไปดูแต่ก็บอกเขาก็พูดมาว่าเฮ้ยไม่สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้คือเหมือนเขากากเลือดอ่ะแล้วสภาพที่ตกลงมาเนี่ยนะครับพี่แจ๊คเป็นนั่งร้านสูงประมาณสี่ชั้นน่าจะหกหรือเจ็ดเมตรไม่รู้ผมจำไม่ได้
อืม
เขาตกลงมาข้างๆกับกองทรายห่างกองทรายแค่เมตรเดียวเมตรสองเมตรเนี่ยแหละครับ
คือถ้าตอนนั้นตกลงมากองทรายก็คงจะไม่อัก กรากเลือด
ใช่ยังพอที่จะมีโอกาสรอดอยู่
เออ ๆ ครับ
อ่าผมก็ติดต่อทางโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดซึ่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโล
อืม
ทางนั้นเราก็โอเครีบเข้ามาคือแกยังรู้สึกตัวนะผมยังเหมือนว่าแกไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่คือมันเหมือนน่าจะจุกนะครับ
ครับ
กากเลือดออกมาพอรถพยาบาลพาตัวไปแค่ประมาณสักยี่สิบหรือสามสิบนาทีเท่านั้นทางโรงพยาบาลโทรติดต่อกลับมาว่าแกเสียชีวิต
ตายเลยเหรอ?
ใช่ครับ
เออ
คือเขาบอกว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยเข้าไปทิ่มปอด
อ๋อหัก
อ๋อ
แล้วเข้าไปทิ่มที่ปอด
ใช่ครับ ใช่แล้วเลือดท่วม
อืม
เราก็คือไม่ไม่สามารถกู้ชีวิตได้พอมีการเกิดเสียชีวิตในไซต์เนี่ยนะครับก็เริ่มหดหู่กันก็มาเน้นเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นทางผมเนี่ยโอเคก็จัดการเรื่องเรื่องทำทรงทำศพกันไปนะครับตอนนั้นเนี่ย ตัวของพี่อำนาจแกเนี่ยแกเริ่มแบบแปลกๆจากเป็นคนที่โผงผางเป็นคนที่
อืม
alert ด่าคำพูดคำคือคนประเภทนี้เขาจะแบบมีอารมณ์แบบโวยวายมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกดูเงียบๆเวลาไปสั่งงานไปคุยกับแกแกก็จะแบบดูซึมๆหงอยๆผมก็เลยแบบคุยกับพวกบรรดาแก๊งแก๊งโฟร์แมนของเขานะครับแกก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่อำนาจแกแกจะกลับไปที่หอพักเนี่ยแกนั่งกินเบียร์ทุกวันเลยแล้วกินเบียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยแกซื้อเบียร์นะขึ้นไปบนห้อง
อืม อืม ครับ
อ่าเขาก็ผมก็เลยเข้าใจว่าเออแกน่าจะแฮงก์
อืม
แต่สภาพแกเป็นอย่างเงี้ยบ่อยเป็นอาทิตย์อะอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เลยแบบเออเฮ้ยเขาเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับจนพอกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับวันนั้นเป็นวันพฤหัสของสัปดาห์ละ
อืม อืม
ผมเนี่ยไม่เห็นแกเลยผมก็เลยถามธุรการบอกว่าอ่าพี่เออพี่อำนาจมาทำงานไหม
ครับ
ทุกคนบอกไม่เห็นหมดเลยก็เลยเรียกคนงงคนงานมาก็ไม่เห็นนะครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เขาคงไม่มาทำงานเนี่ยน่าจะวันนี้วันพฤหัสเนาะสามวันละ
ครับ
ให้โทรติดต่อไปหน่อยพอโทรไปปรากฏว่าเฮ้ยแกปิดเครื่องเราก็เลยคุยกับทางโฟร์แมนที่เขาอยู่หอเดียวกันนะเฮ้ยเจอแกบ้างไหมเขาบอกในวันอาทิตย์ยังเห็นแกลงมาซื้อเบียร์ซื้ออะไรอยู่แล้วตอนนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยกลับไปไปเคาะหน่อยแกป่วยแกไม่สบายเลยหรือเปล่านะครับพี่ที่เป็น safety ก็บอกเออเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยเกิดมันเป็นอะไรตายในห้องอ่ะแกก็พูดอย่างเงี้ยนะพอประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยทางโฟร์แมนเขาก็ไปที่ห้องพอไปห้องเนี่ยน้องเขาโทรกลับมาบอกบอกว่าคือพยายามเคาะอยู่สักสิบนาทีละไม่มีแบบการตอบรับไม่มีใครเปิดออกมา
ไม่เปิด ไม่อะไรเลยเออ
ใช่พอฟังแนบหูไปเนี่ยได้ยินเสียงลมแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงช่องประตูเนี่ยยังเห็นแอร์เย็นๆอยู่
อืม
คราวนี้ก็คือผมก็เลยมาคุยกับทางที่พี่ที่เป็น safety นะครับแกก็บอกว่าเฮ้ยไม่โอเคแล้วว่ะเออเดี๋ยวช่างไปกับผมดีกว่าก็เลยไปพอไปกันเนี่ยผมก็โอเคโทรประสานทางโฟร์แมนบอกว่าเฮ้ยให้ไปตามเจ้าของหอมาเลยเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรให้เขาไขกุญแจเข้าไป
อืม
นะครับพอก็ขึ้นไปผมก็เลยไปเคาะห้องกับทางตัวของตัวพี่ safety แทนด้วยกันนะครับเคาะไปเนี่ยสักพักหนึ่งคือมันคือเราเรารู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะนะครับพี่ทางตัว safety เนี่ยแกก็นอนนอนไปที่ประตูแล้วเอาจมูกนะครับไปดมกลิ่น
เออ เออ ๆ
ซึ่งแกบอกว่ากลิ่นไม่สู้ดีแล้วช่างเราเราก็เด็กอะเนาะ
อืม
ผมก็เลยกลัว <laughs> ผมก็เลยถอยมาห้องแกจะอยู่ตรงกับบันไดแกอยู่ชั้นสามผมก็เลยถอยออกมาแล้วตอนที่เขาจังหวะจะเปิดประตูนะครับเขาก็ไขพอไขเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละพี่แจ๊คก็คือประตูมันไม่สามารถเปิดได้สุดเพราะว่าเหมือนเขาคล้องโซ่ไว้
อืม เออ
แต่กลิ่นเนี่ยโอ้โหแบบผมจะบอกว่ามันมันอบอวนมากอะ
มันมันไม่ปกติแล้วอะ
คือมันดูรู้เลยว่ามันเน่า
เออ
มันมันเน่าอ่ะ
ๆ อืม
คือรู้เลยว่ากลิ่นแบบมันอืดเราก็เด็กกันเนาะเราก็ไม่กล้าดูเราก็ถอยมานะครับเขาก็เลยแบบเออเหมือนพี่ทาง safety เขาก็เอามือคล้องไปไปปลดโซ่แล้วก็เปิดไป เขาก็พูดบอกเฮ้ยอำนาจตายแล้ว
อา
เนี่ยนอนอืดอยู่แกก็เลยแบบอ่ารีบประสานเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิเข้ามา
ครับ
ทางตัวของพี่ที่เป็น safety เนี่ยแกก็เหมือนเข้าไปอยู่ข้างในเก็บรูปถ่ายเก็บอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแทงเคสให้บริษัทนะครับ
อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปสองคนผมก็ยืนอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่ก็เล่าไทม์ไลน์เขาฟังว่าอ๋อเนี่ยผมไม่เห็นแกมาทำงานตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับแล้วก็มีน้องเขาแจ้งมาว่าเห็นพี่เขาวันอาทิตย์แต่จู่ๆอะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ตะโกนมาสภาพศพแบบเนี้ยมันเหมือนตายมาแล้วแปดวันแล้วนะ
แปด วันเลยเหรอ แสดงว่าศพ ณ ตอนที่เห็นนี่คือ โอ้โฮอืดจนไม่รู้จะอืดยังไงแล้วอะ
อืด ใช่ครับคือผมก็เลยแบบไม่น่าใช่นะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยย้อนไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสศุกร์เนี่ยผมยังเห็นแกยืนสั่งงานนะถึงไม่ได้คุยกับแกแต่เห็นแกยืนอยู่หน้างานอยู่ไอ้น้องที่เป็นโฟร์แมนสองคนเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันบอกว่าโอ้โหช่างผมเห็นแกจริงๆนะแกเดินถือกระป๋องเบียร์เดินขึ้นเลยคราวเนี้ยระหว่างที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลไปนะครับจู่ๆเนี่ยทางตัวของเจ้าหน้าที่ที่เก็บศพผมก็ได้ยินเสียงเขาพูดมาอ่าโอเคห่อเรียบร้อยละกำลังจะยก
เออ ๆ เออ อืม ครับ
เท่านั้นแหละครับอยู่ดีๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สองคนแล้วก็ตัวของพี่ที่เป็น safety ที่อยู่ในห้องนั้นนะวิ่งออกมาแกบอกว่าแบบคือเหมือนตกใจครับตอนที่เจ้าหน้าที่ยกศพขึ้นมาเนี่ย
อืม อา
ห่อผ้าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะห่อผ้าหลายชั้นนะแต่ศพอะหนักแล้วทะลุผ้าลงมา
ผ้าห่อศพ ผ้าดิบนี่มันเหนียวมากนะ
ใช่ครับพี่
อุ๊ย
คือส่วนหนึ่งเนาะผมก็พยายามมองในเชิงวิทยาศาสตร์คือแกเป็นคนรูปร่างเตี้ยป้อมมาแล้วก็อ้วนเราเข้าใจว่าน่าจะอืดหลายวัน
ครับ เออ
คือผมก็ไม่ได้วิ่งไปดูเราก็ลงมาพอแกได้แบบขนศพไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลงมาคุยกันคือแกบอกว่าเดี๋ยวช่างกับผมต้องไปให้อ่าไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเขาจะต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาลเพื่อชันสูตรนะครับผมก็ยังยืนโต้เถียงอยู่บอกว่าเฮ้ยไม่จริงนะเนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิประเมินว่า
อืม
เจ็ดแปด วัน
อืม
เฮ้ยแต่เรายังเห็นแกทำมาทำงานกันอยู่นะก็ยืนเถียงกันแต่ทางตัวของพี่ที่เป็น safety แกดูแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กผมเรียกว่าไงเหมือนคนลนอะไรบางอย่างว่ะ
มีพิรุธ
มีพิรุธ
เออ
ผมก็บอกเอาอย่างนี้ผมก็เลยบอกประมาณเดี๋ยวเราไอ้เรื่องที่แกเสียชีวิตไปกี่วันเดี๋ยวเราค่อยมาถกเถียงกันดีกว่าเดี๋ยวทางทางเขาไปชันสูตรมาเดี๋ยวก็รู้ปรากฏว่าผลชันสูตรมาก็คือเสียชีวิตไปแล้วเก้าวัน
โอ้โฮ หนักกว่าเดิมอีก <chuckles> เก้าวัน
อ่ะ มันเลยตั้งคำถามมาเลยนะตอนนั้นก็เป็นเรื่องทอล์กในไซต์เลยล่ะเพราะว่าคนงานบางคนเนี่ยเออยังคุยกับแกอยู่แกยังมาจ่ายงานแกยังมายืนจ้ำจี้จ้ำไชอยู่
คือหลายคนน่ะเห็นแก แต่ที่มันเปลี่ยนไป ก็คือจากแกเป็นคนที่พูดจาโผงผาง แต่แกดูนิ่ง ๆ ซึม ๆ แค่นั้นเอง เออ
โอเคเราก็ติดต่อทางบ้านแกแกเป็นคนอยุธยานะครับเราก็ติดต่อเออเขาก็บอกว่าจะมีการสวดศพประมาณสามวันแล้วก็เผาเราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะไปคืนที่สองกันก็จะมีผมมีพี่ที่เป็น safety แล้วก็จะมี อ่าทาง project site นะครับก็นั่งรถไปกันตอนนั้นก็คือแบบแต่ละคนก็บอกว่าเออเฮ้ยแบบแกแกตายเนี่ยน่าจะเฮี้ยนคือหอพักเนี่ยเราไม่ต้องพูดเลยหอพักเนี่ยเต็มเต็ม
อื้อฮือ
พอไปวันนั้นไปเราก็ถึงกันประมาณสักหกโมงครึ่งพอเขาสวดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับต่างจังหวัดไอ้จังหวะที่ผมไปจุดธูปไหว้แกนะครับอยู่ดีๆเนี่ยพี่ที่เป็น safety เนี่ยแกก็เหมือนสะดุ้งอ่ะคือจังหวะที่แกจะไปปักธูปเนี่ยอยู่ดีแกก็ผงะแล้วแกก็ถอยตัวมาเลย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าแกเจออะไร
ครับ
แกมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับว่าแกเงยหน้าไปเนี่ยแกเห็นพี่หนึ่งอะครับคนงานที่เสียชีวิตจากการตกนั่งร้านไปก่อนกำลังเอามือดันโลงศพจากแท่นอะ
อา เฮ้ย หนึ่งเหรอเกี่ยวอะไรวะ
ครับ ผมเลยบอกบอกว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่มีอะไรหรือเปล่าแกบอกว่าอย่างนั้นช่างมาฟังช็อตสองคือช็อตสองเนี่ยตอนนั้นน่ะสวดอยู่ไอ้เรานะตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าแกเป็นอะไรเพราะอยู่ดีๆพระก็กำลังสวดเลยครับสวดสวดสวดอยู่ดีๆปุ๊บแกลุกขึ้นลุกขึ้นแบบที่แบบเก้าอี้กระเด็นอ่ะแล้วแกวิ่งไปตรงด้านหลังครัว
ครับ ครับ อา อา
แกบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยแกเจอหนักกว่าแกเจอตรงที่ว่าเห็นพี่หนึ่งอ่ะมายืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ
โอ้โฮ งานศพพี่อำนาจ แต่คนเห็นพี่หนึ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
มายืนทั้งเอามือดันโลง
ครับ
มายืนอยู่บนฝาโลง
ใช่ครับ
อืม
แล้วแกมาเฉลยอีกช็อตหนึ่งว่าไอ้ช็อตตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตกใจกันนะครับ
อืม
ตัวแกคือแกก็พยายามไปถ่ายรูปถ่ายหลักฐานถ่ายประวัตินะครับถ่ายพกบัตรประชาชนอยู่คือเขาก็ยกศพมาอยู่ประมาณไกลๆตาห่างๆตาแกล่ะแกบอกไอ้จังหวะที่เขาตะโกนเฮ้ยกันนะปุ๊บแกเห็นนะตัวของพี่หนึ่งอะยืนอยู่บนศพพี่อำนาจตอนที่เขาจะยกผ้าออก
ครับ มิน่าทำให้ศพหนัก แล้วทะลุผ้าลงไปเนี่ยเหรอ?
ครับ ใช่ครับผมก็เลยถามบอกว่าพี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องราวเนี้ยนะครับคือทางตัวพี่
อืม
safety เนี่ยเป็นคนเหมือนกำความลับไว้หมดทุกอย่างเลยแกมาเฉลยว่าไอ้วันที่เกิดอุบัติเหตุที่พี่หนึ่งเสียชีวิตน่ะ
ที่ตกนั่งร้าน
ใช่ครับเช้านั้นเนี่ยคือหนึ่งอ่ะมันเดินมาบอกอำนาจว่าสภาพเขาไม่ไหว
ครับ
เขาแฮงก์เขาขอทำงานบนพื้นดินได้ไหม
คือไม่อยากขึ้นนั่งร้าน
ใช่ครับ
เออ
ใช่แล้วก็คือทางตัวพี่อำนาจบอกไม่ยอมเขาก็บอกอ่าไม่เป็นไรเขากลับพี่อำนาจบอกว่าถ้าขออนุญาตนะครับถ้ามึงกลับกูไล่มึงออก
โอ้โฮ
ก็เลยแบบให้ปีนนั่งร้านไปนะครับคือเราก็ดูจากแวดล้อมศพแล้วคือพี่เขาก็พยายามที่จะใส่ชุดเต็มที่แต่เหมือนสภาพการทำงานมันไม่ร้อย
Hang ไง ดื่มมาเยอะอืมอืม
แฮงก์อะ ไม่ร้อยครับแล้วก็คือพอไปนั่งฟังหลายๆคนอยู่คือคู่นี้เขาเถียงกันแล้วผมก็เลยมองผลบทสรุปว่าเขาพากันไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
คืออาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวของพี่หนึ่งอะ โอเค ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม
ใช่ครับ
อาจจะตกลงมาจากนั่งร้านจริง ๆแต่ทั้งหมดเลยอะมันถูกบังคับจากพี่อำนาจ
ใช่ครับ
ที่ให้เขาขึ้นไปทำงาน
ถูกครับ ถูกต้องครับพี่
ก็เลยกลายเป็นเรื่องอย่างงี้ อย่างงี้เหรอ?
ใช่ครับ
โหดว่ะ
จนจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยพยายามล้วงพี่
อืม
safety ว่าพี่มีเกี่ยวข้องอะไรไหม
เออ
แกบอกว่า ตัวแกอะ วันนั้นแกก็ไม่ห้าม เหมือนแกก็ไม่สนใจ
เออ
อืม มันเคยเป็นความรู้สึกผิดอยู่ในใจ แกบอกว่าคือคราวนี้หนักเลย แกหลังจากที่พี่อำนาจอะเผาศพไปไม่นานนะครับ
อืม
แกเห็นทั้งพี่อำนาจทั้งเห็นทั้งพี่หนึ่งเนี่ยกดออดอยู่หน้าบ้านแก แล้วแกออกมาเห็นสองคนยืนอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดีเลย
ทำไมอะ มา มา จะมาหา
จนสุดท้ายแกต้องลาออกไปบวชอยู่เกือบ
เหรอ?
สามหรือสี่ ปีไม่รู้ครับ
เออ
จนแกเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้จนถึงทุกวันนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปหาพี่ safety คนนี้ก่อน
ครับ
ในตอนที่เขาให้ชุด safety พี่หนึ่งไปอะ
ครับ
ชุดมันพร้อมหรือเปล่า?
คือชุดมันก็พร้อมแหละครับ เขา เพราะว่า
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนตรวจรายการไง เป็นเป็นตรวจรายการตอนที่พอเกิดเคสมาปุ๊บเขาก็จะแทงเรื่องมา
อืม ครับ
ซึ่ง อ่า อันนี้ผม ผมขออนุญาตให้ความรู้เนาะ คือตอนที่เขาแทงจดหมายเข้ามาเนี่ยนะครับ คือการเกิดอุบัติเหตุในไซต์จะมี สอง กรณีนะครับคือ
อืม
unsafe condition และ unsafe action unsafe condition คือสภาพพื้นที่ไม่เรียบร้อย เช่น เราขึ้นนั่งร้านไปนั่งร้านไม่แข็งแรงไม่มีที่กั้น
อืม อืม
แต่ unsafe action คืออะไรครับ เป็นความผิดจากพฤติกรรมของคน
ซึ่งร่างกายตัวเองไม่พร้อม บลา
ใช่ครับ
ๆ ๆ ว่ากันไปอืม
ใช่ครับพอดูสภาพตอนนั้นที่ศพเนี่ยคือแกใส่ชุด safety belt
ครับ
แต่ตอนที่แกตกลงมาเนี่ยคือสายมันไม่ได้โดนคล้องเกี่ยวไว้
อ๋อ แกใส่ชุด แต่แกอาจจะไม่ได้เอาสายสลิงเนี่ยไปคล้องเกี่ยวเอาไว้
ถูกต้องครับ
คือถ้าแกเอาคล้องไว้เนี่ย แน่นอนแกตกมาแกก็ต้องติดอยู่ข้างบนนั้น
ใช่ครับ
โอเค เข้าใจในเคสของพี่หนึ่ง แต่พี่อำนาจอะ ทำไมถึงต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับพี่คนที่ทำ safety คนเนี้ย
ครับ
ทำไมถึงต้องมาหน้าบ้านอะ มันมีอะไรมากกว่านั้นเปล่า?
คือผมอะพยายามถามแกแล้วนะครับคือแกก็บอก
อืม
บอกว่าตอนนั้นมัน มันก็เป็นความรู้สึกผิดของผมที่ผมไม่เบรก
อืม
คือผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแฮงก์
อืม
ผมก็ยังสนับสนุนอำนาจ
อืม หมายถึงว่าตัวของพี่ safety ณ ตอนนั้นมีอำนาจสามารถที่จะช่วยเบรก คือช่วยค้านพี่อำนาจได้ว่า เฮ้ย คนเนี้ยไม่พร้อม
ใช่ ไม่ต้องขึ้น แต่แกก็ปล่อย พอปล่อยมาปุ๊บ ผมเลยบอกไง มันเป็น น่าจะเป็นความแค้นจากพี่หนึ่ง ก็เลยส่งผลมาถึงเรื่องนี้ครับ
โอ้ มันกลายเป็นบ่วงโซ่เลยนะ
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็น เป็นกรรมทางตรงหรือทางอ้อมก็ไม่รู้อะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยการตัดสินใจของคนคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ทำให้คนหนึ่งจะต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่ก็ต้องโทษได้ทุกคนเลยนะ คือไม่ได้โทษใครคนใดคนหนึ่งต้องโทษตัวของพี่หนึ่งเองด้วยที่สุขภาพร่างกายอาจจะไม่พร้อมรู้ว่าตัวเองต้องทำงานแล้วดื่มเยอะทำไม
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ตัวของพี่อำนาจก็ใช้อารมณ์
ใช่ครับ ครับ
ในการทำงานมากจนเกินไป
ใช่ครับ
ส่วนตัวพี่ safety ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะหละหลวม
ใช่ครับ
ในหน้าที่การงานของตัวเองลงไปหน่อยนึง
ใช่ครับ
แต่ทั้งหมดเลยครับ เราฟังแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้แน่นอนว่าเรื่องของความไม่ประมาท
ใช่ครับ
นี่สำคัญที่สุดยิ่งเป็นงานในลักษณะที่คุณภาคินเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน งานที่มันจะต้องเสี่ยง เสี่ยงทุกรูปแบบเลยนะ ความไม่ประมาท ความ safety เนี่ยสำคัญที่สุด และที่สำคัญเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ
นั่นคือเรื่องของคุณภาคิน มาในแนวเล่าแบบหล่อๆ นิ่งๆ นะครับ แต่มี คุณผู้ชมหลายๆท่าน request มาบอกว่าอยากเห็นหน้าเขาวันนี้ก็คงจะได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณภาคินด้วยนะฮะขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้หมดเวลาของสถานีผีดุของเราเป็นที่เรียบร้อยครั้งหน้าจะมีนักเล่าจากโซเชียลท่านไหนมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญให้พวกเราได้ฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe Thairath Online แล้วก็ติดตามสถานีผีดุของเราได้ทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้เนี่ยนะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านครับ ขอบคุณภาคินจ้าขอบคุณครับ